สดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมนะฮะแล้วก็มีกระแสแรงมากในประเทศไทย เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถที่จะช่วยสร้างรายได้ให้เรานะครับผมนะผมบอกเลยแล้วเดือนหนึ่งนี่เป็นแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือนะครับผม fingo นั่นเอง ถ้าเอาสั้นๆเลยนะฮะแอป fingo คืออะไรนะครับแอป fingo ก็คือแอปพลิเคชันนะครับที่ขายของนะครับออนไลน์นะครับเป็น social e-commerce นะครับเหมือนพวก Shopee Lazada นะครับ Alibaba นะครับ Amazon นะครับ eBay อะไรเหล่านี้แต่ว่านะครับทาง fingo เนี่ยนะครับมีความพิเศษจากแอปอื่นๆที่ผมพูดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทาง fingo เปิดโอกาสนะครับให้เรานะครับสามารถที่จะเข้ามาสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับผมอ่ะก่อนที่ผมจะพูดกันต่อเนี่ยผมจะให้ดูนะครับตัวอย่างรายได้นะแล้วดูตัวอย่างรายได้นะครับมีการถอนให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผมนะผมจะให้ดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ
วันนี้พี่จะมารีวิวการถอนหรือว่าการ withdraw เงินเข้าบัญชีธนาคาร ซึ่งใน fingo เนี่ยเราสามารถ withdraw ได้ทุกๆวันอังคาร วันนี้ก็เป็นเป็นวันอังคารที่ สาม เดือน สาม ปี หกสาม ครับ ซึ่งเป็นวันที่ สี่สิบ สี่สิบสอง วันในการทำธุรกิจ fingo ครับ ตอนนี้พี่มีเงินอยู่ในนี้ สี่แสนสี่พันหกร้อยสามสิบห้า บาท แต่วันนี้พี่จะ withdraw ก่อน สี่แสน ทีนี้เวลาเราจะ withdraw เราก็มากดที่ยอดเงิน มันก็จะออกหน้านี้ ออกหน้านี้ ทีนี้เราจะเห็นปุ่มปุ่มรายการถอน ทีนี้ปุ่มรายการถอนเนี่ยเราก็กดที่ปุ่มรายการถอนครับอ่าทีนี้ถ้าเราไม่ยังไม่ได้ใส่เลขบัญชีเราก็สามารถใส่เลขบัญชีตรงนี้ครับ แต่ที่อันนี้ผมใส่ไปแล้ว ทีนี้เราก็ใส่จำนวนเงินครับ ผมก็ใส่จำนวนเงินให้ดูเลยครับ ลองนับดูครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอเค แสดงว่าวันนี้ผม withdraw จำนวนเงินก็คือเอ่อถอนมาจำนวนเงิน สี่แสน บาทจากจำนวนเงินที่มีอยู่ในนี้ สี่แสน กว่านิดๆ ทีนี้ผมจะกดที่ withdraw เลยนะ เอาหนึ่ง สอง สาม ครับ เนี่ยเขาจะบอกทันทีว่าถอนสำเร็จ เมื่อถอนสำเร็จแบบนี้ เราก็สามารถกลับไปอยู่หน้าเดิมของเราได้เลยครับ
นะครับหลังจากคลิปที่เราดูเมื่อกี้นะครับทำการถอนเงินเนี่ยนะครับก็ process นะครับ process มาปุ๊บเนี่ยเงินยอด สี่แสน บาทเนี่ยก็เข้ามาที่นะฮะบัญชีธนาคารไทยเรียบร้อยนะครับยอดเข้ามาที่ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับหักค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอด สี่แสน ที่เขาถอนนะครับทีนี้ก็มาที่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะฮะอาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็มีการถอนเพิ่มอีก สองแสน process มานะครับคือผมให้ดูนะครับว่าถ้านับจากตรงนี้นะครับก็ประมาณนะสักหกสิบวันนะครับหกสิบวันปาไป หกแสน แล้วนะครับก็คือเดือนละ สามแสน เลยด้วยซ้ำนะครับนี่คือรายได้จากการทำ fingo นะครับผมนะแค่สองเดือนนะครับประมาณสองเดือนจากสองยอดนะ สี่แสน และ สองแสน นะครับคือทำเงินกันได้ขนาดนี้ จากนะครับจากการลงทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งเดียวจบ ความพิเศษนะฮะของ fingo เนี่ยที่ผมบอกนะฮะเขามีเปิดโอกาสให้เรานะครับ คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยครับเข้ามาสร้างรายได้นะฮะมาร่วมแจมกับแอปพลิเคชัน fingo นะครับผม ทีนี้เนี่ยผมบอกว่าความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะ ก็คือตัว ซี อี โอ นะครับผม ซี อี โอ นะครับคุณยี่เจินผิงนะครับหรือแจ็คยีเนี่ยนะครับผมก็คือเป็นมือหนึ่งของอาลีบาบานะครับนะฮะร่วมสร้างอาลีบาบามากับแจ็คหมานะครับนี่ครับคนนี้นะครับยี่เจินผิงนะครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ fingo นะฮะและเป็น ซี อี โอ ของ fingo อดีตเคยร่วมงานกับแจ็คหมา มีประสบการณ์ด้านการวางกลยุทธ์นะครับให้กับอาลีบาบานะครับ ระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ประสบความสำเร็จมากมายครับผมฉะนั้นเนี่ยคนระดับนี้นะครับออกมาทำ fingo เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ออกมาทำเล่นๆแล้วนะฮะ เนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมว่าเขาต้องการที่จะสร้างความสำเร็จนะฮะถามว่าแจ็คยีเนี่ยเรื่องการเงินเรื่องเรื่องสภาพการเงินในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าคงคิดว่าเรื่องเงินคงไม่ใช่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จในอาลีบาบามาค่อนข้างที่เยอะเงินทองนี่คงมหาศาลแล้วล่ะปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเขาต้องการที่จะสร้างที่อะไรที่เป็นตำนานของตัวเองมากกว่าตายไปแล้วโลกจดจำนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับพูดถึงอาลีบาบาเนี่ยคงพูดถึงได้แค่คนเดียวก็คือแจ็คหมาไม่มีใครรู้จักแจ็คหยีไม่มีใครรู้จักยี่เจินผิงถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยอีกห้าปีสี่ปีข้างหน้าถ้าพูดถึง fingo เนี่ยต้องพูดถึง แจ็คหยีถูกไหมฮะถูกไหมนะครับนี่คือการสร้างตำนานให้ตัวเองคือการสร้างตำนานให้โลกผมว่าเขาต้องการแบบนี้มากกว่าคือผมบอกเลยนะว่านี่คือประเทศที่สอง ประเทศไทยคือประเทศที่สองนะครับที่ fingo เข้ามาทำธุรกิจและเปิดตัวนะครับฉะนั้นเราเป็นโอกาสที่ดีมากๆคนไทยเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆอยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยครับเพื่อนๆจะคว้ามันไว้ไหมผมให้แง่คิดอย่างนึงนะครับว่าคือเงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมไม่ทราบแหละบางคนอาจจะมากบางคนอาจจะน้อยนะครับบางคนอาจจะตีความบางคนอาจจะตีมูลค่ามันมากบางคนอาจจะตีมูลค่าว่ามันน้อยแต่ก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่เนาะ คือสภาพเศรษฐกิจของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแต่ถ้าผมมองสำหรับผมนี่นะ ผมคิดว่าถ้าเกิด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าผมกอดมันไว้เนี่ยวันสองวันสามวันมันก็หมดแล้วมันก็ไม่ทำให้ผมรวยขึ้นเนี่ยนะครับไอ้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่นะถ้าเกิดผมจะเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาสมัครแล้วทำ business กับ fingo เนี่ยผมคิดว่าผมไม่จนลงอะนะฮะนะแล้วมันไม่ทำให้ผมเดือดร้อนหรอกกับแค่เงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวผมก็หาใหม่ได้แต่ถ้าแลกกับโอกาสที่ผมจะได้ในอนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยกับกับ fingo เนี่ยผมคิดว่ามันมีมูลค่ามหาศาลเหลือเกินเลยผมตัดสินใจด้วยบรรทัดฐานนี้เลยนะครับผมนะแล้วผมชอบแจ็คยีแล้วผมผมชอบแจ็คหมาด้วยนะครับผมชอบอะไรอย่างเงี้ยผมชอบที่จะร่วมงานกับคนที่อยู่ในระดับโลกมีความเก่งระดับนี้ผมชอบมากเลยที่จะร่วมงานและประเทศไทยเป็นประเทศที่สองนะครับเป็นต้นน้ำเราเริ่มอะไรที่เป็นต้นน้ำและเป็นยุคเริ่มต้นเนี่ยเราสำเร็จแน่นอนไม่ช้าก็เร็วเราสำเร็จแน่นอน fingo นะครับผมนะฮะบริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่ฮ่องกงนะครับผมแต่เขาเลือกเริ่มทำการตลาดที่มาเลเซียก่อนนะครับไล่ขึ้นนะที่มาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยนะครับเพื่อนๆแอปพลิเคชัน fingo ปัจจุบันเนี่ยคือมาเลเซียเริ่มเริ่มเมื่อปีสองพันสิบเก้า ปีที่แล้วนะครับตอนนี้มาเลเซียนะครับมี user นะครับ user ที่ดาวน์โหลดแอป fingo แล้วก็ใช้งาน fingo อยู่ที่ สี่ ล้าน user นะครับที่มาเลเซียนะครับสี่ล้านบัญชีนะฮะคือทาง fingo ก็มองก่อนว่าประเทศไหนมีความพร้อม มาเลเซียเนี่ยเขาสามารถที่จะดีลดีลการชำระเงินต่างๆนะผ่านเซเว่นเซเว่นได้แล้ว ปัจจุบันนี้แล้ว fingo ก็ขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ยอดดาวน์โหลดและยอดการสั่งซื้อสินค้ามากเป็นอันดับสองของมาเลเซียสี่ล้าน user ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือน เพื่อนๆสามารถที่จะไป search research หาข้อมูลได้เลยนะในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Google ได้หมดเลยนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยแล้วก็มาเปิดที่ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่สองเปิดที่ประเทศไทยนะครับพร้อมกับที่สิงคโปร์นะครับผมนะคำว่าเปิดเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดินมาเปิดพูดไปมั่วตัวไม่ใช่นะครับผมนะฮะบริษัทระดับ fingo เนี่ยคือเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีออฟฟิศอะไรเป็นเรื่องมาราวเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมชาพาไปดูนะครับนะครับอันนี้ก็เรามาดูที่ตึก G Tower นะครับตึก G Tower ก็คืออยู่ที่พระรามเก้านะครับผมนี่เห็นไหมครับ fingo นะครับ fingo Thailand นะครับก็หมายถึงว่านะครับบริษัท fingo เนี่ยนะครับมาเปิดบริษัทนะครับแล้วก็มีออฟฟิศอยู่ที่ตึก G Tower พระรามเก้าชั้นสามสิบสามนะเพื่อสามารถที่จะ